Let's go. Just take me now, she said. I want.
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Toyota Voxy ครับผมความเจ๋งของมันก็คือตัวจอ 10 นิ้ว Android เนี่ยคันนี้พี่รู้สึกมีเพดานมาแล้วนะฮะ เราก็ลิงก์ภาพออกเพดานไปเลยนะฮะคันนี้นะครับ เรียกว่า full system ก็เกือบ full แล้วขาดแค่ชุดเครื่องเสียงเดียวนะฮะคันนี้เป็นจอ 10 นิ้ว Android Digital TV Asuka นะครับแล้วก็ Mirror Link Engage นะครับแล้วก็ Tweeter T&W นะครับนี่ก่อนอื่นฟังเสียงก่อนเลยถึงความใสของ Tweeter ครับ พี่เขาบอกคันนี้ขาดอย่างเดียวคือขาดความใสนะครับวันนี้เลยมาเติมความสดใสด้วย Tweeter T&W นะครับนี่คือความเจ๋งของคุณภาพเสียงแค่ Tweeter คู่เดียวสัมผัสได้ถึงความแตกต่างนะครับอ่ะ คันนี้ เข้าเกียร์ถอยนะครับก็ตัดมากล้องถอยหลังนะฮะเปิดฝาท้ายไว้ก็ส่องเพดานเป็นปกตินะครับ <laughs> โอเคเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะฮะปิดเพลงก่อนนะครับก็สามารถใช้งานในแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ดิจิตอลทีวีนะครับ นี่นะฮะ ดิจิตอลทีวีตอนนี้อยู่ช่อง 3 นะครับก็จะมีรีโมทนะครับในการปรับเปลี่ยนช่องนะฮะเราก็ยิงเข้าไปได้เลยนะฮะ23 แบบนี้นะครับนี่ฮะยิงเข้าไปที่หน้าจอเลยนะครับ นี่แบบนี้น่าเป็นไง นี่ครับ volume ก็ใช้ multi พวงมาลัยได้ปกตินะครับอันนี้คือในส่วนของดิจิตอลทีวีสัมผัสออกมานะครับใช้งานไปที่นำทาง Google Map นะครับเนี่ยครับ คำสั่งเสียง เซ็นทรัลบางนา เห็นไหมฮะโอ้โหรวดเร็วมากๆนะครับนี่ขนาดเน็ตร้านที่ว่าช้าแต่ว่าตัวจอนี่ตอบสนองไวมากๆตัวนี้ CPU Octa Core RAM 2 นะครับความจุมาจัดเต็มกันถึง32 กิกเลยทีเดียวนะฮะก็ถือว่ารวดเร็วดาวน์โหลดแอปผ่าน Play Store นะครับนี่ฮะไหลลื่นนะครับมีอะไรเล่นอีก YouTube มาเนี่ยครับ YouTube ก็ได้นี่ฮะดูบอลนะครับนี่แบบนี้นะครับดูรายการย้อนหลังทีวีต่างๆนะครับ ครบทุกการใช้งานนะฮะทีวีออนไลน์นะครับรวมถึงลำโพง Tweeter เสียงที่ดี
เอาละครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหว
นะฮะแบบนี้นะครับนี่ขับรถ นะครับปิดหน้าจอ แบบนี้ก็ได้นะฮะฟังเพลงได้หมด
ของวงการฟุตบอลกันเหมือนเดิมนะครับ
Mirror mirror
ก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรก
ฮะ ต้อง mirror ด้วยเหรอ
โชว์
ครับ
โอเคโอเคไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะฮะอ่ะ
โชว์
Mirror Link นะครับ เข้าผ่าน tuner กดไปที่ลิงก์ปั๊บเข้ามานะครับ ไปที่ Ingest นะครับขึ้นมานะครับแล้วก็คนนั่งหลังอยากเล่นนะครับก็สามารถที่จะสะท้อนภาพมือถือขึ้นหน้าจอได้นะครับ
อันนี้ option เสริมนะ
อันนี้ option เสริมนะครับที่ถือว่า full มากๆนะฮะอ่ะแตะเข้าไป นะครับ ไหนละ Engage ผมนะฮะ อ่ะเจอแล้วครับปึ๊บปั๊บ โอเคนะครับเดี๋ยวพอ connect กัน IP หายแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะส่งภาพมือถือขึ้นหน้าจอแบบไร้สายได้นะแค่นี้เองนะครับคนนั่งหลังก็เล่นได้นะครับได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับนี่คือข้อดีของระบบ Mirror นะครับก็เหมาะกับรถที่ไม่สามารถเปลี่ยนจอได้นะครับแต่อยากนำภาพมือถือขึ้นหน้าจอนะครับ นะฮะก็แบบนี้นะครับ ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับนี่ฮะ
นี่ จะกินแล้วนะ
ขยายได้ไหมข้ามโฆษณาไป ปึ๊บปั๊บ เนี่ยครับ โอเคก็ ลืมอีกยังมีลืมอีกนะครับโอเคเดี๋ยวผมปิด mirror ก่อนนะฮะที่ขาดไม่ได้นะครับคันนี้ติดกล้องบันทึก Thinkware นะครับตัวใหม่ล่าสุด F200 นะครับมากับขนาดไซส์มินิน่ารักน่ารักแบบนี้เห็นแบบนี้บันทึกหน้าหลังในราคาไม่ถึงหมื่นได้แบรนด์ Thinkware นะครับเลนส์โซนี่นะฮะนี่ความเจ๋งเชื่อมต่อ Wi-Fi กับมือถือนะครับมีระบบบันทึกขณะจอดนะครับสามารถดาวน์โหลดไฟล์เข้ามือถือส่งประกันได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอด Memory Card นะครับอันนี้ก็คือความเจ๋งของ Thinkware ถือว่าเล็กกระทัดรัดนะฮะออกใส่ memory ตรงนี้นะครับนี่ฮะดีไซน์บางเฉียบนะครับถ้ารถรุ่นไหนที่ติดหลังกระจกได้เลยนี่มองไม่เห็นเลยนะครับอันนี้คือความเจ๋งของตัว Thinkware F200 นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากมีกล้องบันทึกดีๆเจ๋งๆก็แวะเข้ามาได้ที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับก็สำหรับวันนี้ผมลาแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเทคโนโลยีเจ๋งในรถคันนี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจนะฮะกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนกับเทคโนโลยีใหม่ๆในรถแบบนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
Play with my limits, drink till we're sinning. Baby, I'm ready. She said stay for a minute, play.